ขอพรซันต้า
ขอพรซานต้าได้หนึ่งข้ออยากจะขออะไรครับ พี่น้องปาล์ม
ขอให้ ทุกคนบนโลกครับ ยิ้มเยอะๆครับ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ขอให้ตัวเองนะ
ยังไงก็ขอ เพราะเราเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยไง สภาพแวดล้อมมันดีไง
สุภาพบุรุษจะชัด ครับผมก็ ถ้าขอพรจากซานต้าได้หนึ่งข้อผม อยากขอให้คนรอบตัวผมสุขภาพแข็งแรงครับผมด้วยความที่ว่า เราก็เป็นห่วงสุขภาพที่บ้านด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น PERSES หรือว่าพี่ๆทีมงานทุกคนทำงานกันหนักอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงพวกเรา PERSES ด้วยก็อยากให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงในช่วงปีใหม่นี้ครับ
ถ้าเกิดว่าขอพรจากซานต้าได้หนึ่งข้อผมอยากจะ ขอให้ ขอให้ผมได้ขี่กวางเรนเดียร์กับซานต้าครับ เพราะว่า มันยังไม่มีใครเคยขี่เลยครับ ถ้าผมเป็นคนแรกมันจะเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอพรหนึ่งข้อของผมก็ อยากขอให้แบบว่าตัวเองมีพลังในการแบบว่าทำตามความรู้สึกตัวเองให้ได้มากที่สุดครับผมใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกอย่างนี้ด้วยใช่แบบทุกคนเลยที่แบบอยู่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
เช่นสมมติว่าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
อันนี้อาจจะต้อง ห้ามใจหน่อย
รู้สึกง่วง
นอน อะไรอย่างนั้น
ขอให้ผมกับคนที่ผมรักมีความสุขครับ แค่นี้ครับ
เอ้ย
ก็ครอบครัวพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆครับ แล้วก็ตัวผมเองฮะ
เอ้ยแล้วเราอะ
ครับผม แล้วแกไม่ใช่คนที่ฉันรักเหรอ
อ๋อ
เว้ย ไหนล่ะ โยนมาเองนะ ครับผม
ถ้าสมมติว่าเราขอพรให้ ใน member เนอะเราอยากจะขอพรให้ใครแล้วก็ขออะไร
พี่จะขอบอลนะครับ
อ้าวกิจขอให้ใครก่อน
ผมเหรอ
เออ
ผมอยากขอให้ พี่จัง
เออ
หัวแล่นๆทำเพลงได้เยอะแล้วก็ทำเพลงได้แบบว่าไวๆไม่ต้องแบบนั่งนานๆเดี๋ยวพี่จังจะปวดหลังเอาครับครับผมเดี๋ยวจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเอานะครับ ครับผม
ผมอยากขอให้กิตตินครับผมให้กิตแบบว่ามีแบบว่าเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวแบบว่าแบบเยอะๆจะได้แบบมี happy happy ครับผมใช่
ของ
<laughs>
ผมเหรอ ผมอยากขอให้ปาล์มแล้วกันครับ แบบว่าอยากเห็นปาล์มเป็นเวอร์ชันลาลาครับแบบว่าปาล์มจะแบบ ปาล์ม ไม่มันจะแบบมันจะมีเวอร์ชันที่แบบอยากเห็นปาล์มว่าโอ้ออกไปสนุกกับเพื่อนแบบโอ้ let's go bro จะชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นเออใช่
ปลดปล่อยอ่ะปลดปล่อยอ่ะ
ต่อหน้าแบบว่าผู้ใหญ่หรือเปล่าเหมือนปักกี้เมื่อกี้
อ่ะไม่นะครับหมายถึงที่เต้นเรียบร้อยเหรอ <laughs> นั่นแหละครับก็อยากให้ปาล์มแบบว่าใช้ชีวิตให้สดๆไปเลย
ก็สำหรับผม ให้ปักกี้ครับผม
ครับผม
สำหรับน้องชายคนนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเรียนหนักมากเรียน5 วันมาต่ออาทิตย์ แล้วก็ยังต้องมาซ้อมอีกก็เลยอยากจะขอให้น้องปักกี้ เรียนผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็เรียนจบภายใน4 ปีนะครับผม
โอเคครับ
เป็นพรที่ดี
ผมขอให้พี่เนแล้วกันครับ ก็อยากให้พี่เนกินแล้วตัวใหญ่ขึ้นบ้างครับ เพราะว่า กลัวพี่เนไม่มีแรงเต้นครับแบบบางทีเราซ้อมกันหนักด้วยอะไรเงี้ยแล้วพักผ่อนน้อยอยากให้พี่เนแบบมีกล้ามเนื้อบ้างมีแบบแรงในการเต้น
ใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะ
แต่แบบยังตัวเล็กอยู่ไง
ช่วงนี้ฟีบ
ใช่แบบอยากให้พี่เนมีแบบ กล้ามเนื้อแบบมีหุ่นแบบนักกล้ามไปเลยอะไรเงี้ย
เวลาเต้นชนกัน
ปักกี้จะกระเด็นเลย
cancel your order นะ
อ๋อเหรอครับ
Merry Christmas!